2 นาทีนะครับ2 นาที
รบกวนครับรบกวนครับรบกวนครับ
แต่ไปแล้วแต่ไปแล้วตอนนี้ต่อไปแล้วหนึ่งท่านครับต่อไปแล้วหนึ่งท่าน ท่านอื่นว่าไงครับตอนนี้ แต่แถวยาวมากครับยาวมาก ย้ายขาดนะครับย้ายขาดนะครับให้ต่อกันไว้ให้ต่อกันไว้
น้อง Natthew จะบอกแล้วว่ายาวตกรอบ
น้อง Natthew น้อง Natthew
มะพร้าวไปแล้ว
น้อง Natthew
ยาวยาว
น้อง Natthew อย่างนี้ได้ใช่ไหม
เยี่ยมสุดยอด
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ยาว
คล้ายๆแล้ว
เอาจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย โอ้ยใจร้ายอ่ะ ถ้างั้นอุ้ยขาด
นี่
อุ้ยขาด
อะไรขาด ไม่ขาดจับต่อไว้เลยต่อไว้ดิไอ้สีชมพูต่อไป
ไม่มันขาดไงจะได้ไม่ตก
เก็บของเก็บของ
เก็บใส่ด้วยเก็บแล้วใส่ด้วยเก็บแล้วใส่ด้วยเก็บแล้วใส่ด้วย
<laughs>
ไม่เรียบร้อยเสื้อไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เลยใส่ให้เสร็จเลยใส่ให้เสร็จก่อน
กลายเป็นยาวแท้
แต่เมื่อวานแล้ว
ไอ้อย่างเงี้ยเราจะถือว่ายังไม่เสร็จนะครับไอ้สายที่ยังผูกเลยโอ้โหดูสื่อขาดเลย
เหยียบมาเมื่อกี้
เอาอยู่ในกระเป๋านะครับถือมาทุกคนเนี่ยนะ